พูดถึงที่มาที่ไปของหนังเรื่องนี้หน่อยพี่
ค่ะสำหรับที่มาที่ไปของหนังเรื่อง Moments of Love รักแค่ไหนให้แค่นั้นนะคะ แน่นอนว่าหนังรักเนี่ยทุกคนก็เล่ามากันเรียกว่าในโลกนี้ก็แทบจะทุกแง่มุมแล้ว แต่ก๊อฟเชื่อนะคะว่าสิ่งที่ก๊อฟกำลังจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับหนังรักเรื่องอื่นแน่ๆนะคะโดยเฉพาะ Moment of Love เนี่ยมีหนังรัก 4 ตอน ซึ่งในแต่ละตอนมันจะมีความพิเศษนะพิเศษจริงๆ บอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยเราจะซ่อนเซอร์ไพรส์เอาไว้ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามชมและที่สำคัญนะคะเราก็มีโอกาสได้ทำงานกับน้องๆนะที่มีความสดใหม่ แล้วก็มีความสามารถในการที่จะนำเสนอทั้ง 4 เรื่องออกมาได้อย่างที่แบบเราต้องการนะฮะ
คือเรื่องเนี้ยเห็นว่าจะลง Metaverse ด้วยนี่เป็นครั้งแรก ความยากง่ายเป็นไงบ้าง
คือจริงๆแล้วนะฮะตอนแรกอ่ะ ยังไม่รู้จักบอกตรงนะฮะว่าเราก็ยังไม่รู้จักว่าเอ๊ะงานการฉาย Metaverse เนี่ยมันเป็นยังไง แต่พอมีการมาของ TYVM นะฮะที่เข้ามาคุยด้วยว่าเฮ้ยเราสามารถฉายหนังในโรง บน Metaverse แล้วพร้อมกันทั่วโลก ไม่ว่าจะคนดูประเทศไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมหนังของเราได้พร้อมๆกันเป็นรอบๆ รู้สึกว่าเฮ้ย มันคือสิ่งที่เราต้องการทำมาตลอด เพราะว่าการที่เราเข้าโรงหนังเนี่ยมันเป็นการให้คนต้องเดินทางใช่ไหมคะ แล้วยิ่งถ้าอยู่จากทั่วโลก แล้วพอเราทำซีรีส์เรารู้ว่ามี international fan เนี่ยเยอะมากทำให้การฉายบน Metaverse เนี่ยมันทำให้ international fan เนี่ยสามารถดูหนังของเราได้ แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการทำหนังที่ไร้พรมแดนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ จุดริเริ่มใหม่เป็นแบบใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องแรกของประเทศไทย ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะว่าในโลกนี้มีการฉายหนังแบบ Metaverse หรือยัง เพราะส่วนมากเราจะเห็นว่าจะฉายซีรีส์หรือหนังเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ แต่อันนี้นะคะบอกเลยว่าเราจะมี Metaverse ของMoments of Love ขึ้นมาเองเลยค่ะ
ทำงานกับน้องๆเป็นไงบ้างครับแต่ละคู่เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
คนไหนเหนื่อยสุดคู่ไหนเหนื่อยสุดอ่ะ
เหนื่อย
บอกเลยว่า คู่ที่
แย่ละ
เอาคู่ที่ไม่เหนื่อยที่สุดก่อน
แย่เลย อ้าว
คู่ที่ไม่เหนื่อยที่สุดก็คือคู่เจมส์สมาร์ทกับเจมส์เพราะว่าสมาร์ทกับเจมส์ตอนที่มาเล่นของเราเนี่ยเขามีประสบการณ์มาเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นซีรีส์มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานมันก็ง่าย และเขาก็เป็นคู่ที่ sync กันมาอยู่แล้วด้วย ก็บอกเลยว่าทำงานกับเจมส์สมาร์ทเนี่ยง่ายมากเขาเล่นกันแบบว่า มี inner รับส่งกันอยู่แล้ว แต่3คู่ตอนนั้นบอกเลยว่าปีที่แล้วเนี่ย ใหม่กันมาก เราซ้อมกันอยู่นานเนาะฟอร์ดเนาะ
โอ้
โอ้เรียกว่า
เรียกว่าเคี่ยวเข็น
ตีความแต่ละบรรทัดอ่านบทแล้วก็ต้องแบบตีความตีความตีความกันเลย
ตีความยังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า3คนตอนนั้นใหม่มาก แต่มั่นใจว่าตอนนี้ทั้ง3คู่เนี่ยพัฒนากันขึ้นมากแล้วเพราะว่าฟอร์ดก็มาเล่นซีรีส์แล้วใช่ไหมคะโด่งดังพายก็ผ่านการเล่นซีรีส์เรื่องยาวมาแล้วเหมือนกันนนท์โฟร์ทนะคะก็ผ่านมาแล้วเกตก็เล่นแล้วเหมือนกันปั้นก็เอาไปเล่นซีรีส์เรื่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เราก็มั่นใจว่าทั้ง8คนแล้วก็น้องๆที่มาสมทบอีกนะเป็น10คนเนี่ย มีความสามารถแล้วแน่นอน
อยากให้แต่ละคู่อะค่ะ ช่วยพูดถึงในตอนของตัวเองอะค่ะ แนะนำนิดนึงพูดสั้นๆในแต่ละตอนของตนนะคะ
เริ่มที่พี่ฟอร์ดก่อนเลย
ครับผมตอนผมก็เมื่อกี้อย่างที่บอกครับเป็นตอนของนักแสดงครับที่แบบ cast เท่าไหร่ก็ cast ไม่ได้อะไรเงี้ยจนเหมือน
อินไหมอินไหม
ช่วงนั้นคือช่วงเป็นช่วงที่ cast ไม่ได้จริงๆเป็นชีวิตที่แบบ cast บ่อยมากแล้ว cast ไม่ได้จนพอพี่ก๊อฟเขียนบทมาคือเราอินมากแล้ว cast ไม่ได้จนชีวิตมีแต่ความผิดหวังเป็นคนที่แบบทำอะไรก็พ่ายแพ้ไปหมดอะไรเงี้ยจนจำเป็นต้องหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อมาทดแทนความพ่ายแพ้ของตัวเองตรงนั้นให้ได้อะไรเงี้ย แต่สิ่งนั้นคืออะไรเนี่ยอยากให้คนติดตาม
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไปก่อนอุบไปก่อนค่ะ
โอเคครับ
ส่วน ต่อไปคู่ไหน
อ่ะ พี่เจมมาเล่าหน่อยพี่เจมส์สมาร์ทพี่ฟอร์ดหลบไป
เชิญเลย
ผัดกันมา
ครับผมก็ ตอนของ
ให้พี่นนท์
เจกับสมาร์ทเนาะก็เป็นMy Crazy Romance นะครับผมก็ในเรื่องก็เป็นคนสองคนที่มาเจอกันในจังหวะที่ คนหนึงอาจจะยังมีความทุกข์ยังมีเรื่องราวอดีตของเขาอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยมันก็เลยอาจจะทำให้ มีความแบบเฮ้ยไม่ลงล็อกอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยทำให้ตัวของสมาร์ทเอง
ประมาณแบบว่าคนหนึงก็มีปัญหาชีวิตของตัวเองแล้วอีกคนหนึงก็เหมือนกับเป็นแบบรักแรกพบอะไรอย่างนี้ ซึ่งสองอย่างนี้มันจะเข้ากันได้ยาก
ใช่ก็ต้องไปดูว่าเขาจะทำยังไงเพื่อให้แบบว่าความรักมันลงตัวได้
ใช่
ฝากด้วยครับผม
อ่ะคู่นี้มั่งคู่นี้มั่ง
ครับผม ก็
ครับ
ตอนของผมกับโฟร์ทนะครับ ชื่อตอนว่า My Ex Boyfriend
Boyfriend ใช่ครับ
ก็ตามชื่อเรื่องเลยครับ เป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ ก็เป็นผมนนท์กับโฟร์
ใครคิดไม่ซื่อก็ต้องรอดูครับ
รอดู สั้นๆแค่นี้เหรอ
อ้าว
ก็บอกประมาณว่าเหมือนโฟร์ทมาชอบผมแล้วแบบมาบอกนะครับตอนสมัยมัธยมปลายก็เป็นแบบว่าวัยแบบว่ากำลังวัยรุ่นนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ลึกๆก็ชอบเขาแต่ว่าปฏิเสธไปเพราะว่าเหตุผลบางอย่าง ที่อาจจะไม่มั่นใจหรือว่าอาจจะ ไม่ยอมรับ แต่ก็พอถึงจุดๆหนึ่งที่แบบว่าเราจบช่วงมหาวิทยาลัยไปแล้ว กลายเป็นว่าผมเนี่ยกลับไปหาโฟร์ทอีกครั้งเพราะว่ารู้สึกว่าเรายอมรับแล้วว่าเรารักเขาแต่ว่าความรักหลังจากนั้นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่ปัญหาใหญ่เลยแหละ
ใช่ครับ
แต่ก็เป็นปัญหาเรื่องอะไรเราติดตามครับ
ใช่ครับ
คู่ปั้นบ้างปั้นเก็ตบ้างอยากมาลง
เฮ้ย
คู่ของผมกับพี่เกตนะครับ ก็
ก็เป็นตอน My Lonely Tutor เนาะก็คือเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของน้องที่พยายามจะสอบเข้า แต่ว่าก็สอบเข้าไม่ได้สักทีพ่อแม่ก็เลยส่งมาเรียนกับติวเตอร์แหละครับผม
ต้องมาหาคุณครู
ใช่ ครับผม
ก็เป็นรักใสๆอะ
ใสๆแต่ในเรื่องก็เอาเรื่องนะ ครับ จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ฝากติดตามด้วยครับ
อยากให้พี่ก๊อฟช่วยฝากสุดท้ายอะค่ะ แล้วก็จะ on air ลงโรงเมื่อไหร่อะไรยังไงได้เลยค่ะ
ได้ค่ะก๊อฟก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องรักแค่ไหนให้แค่นั้นนะคะ Moments of Love ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะเข้าโรงเป็นอีเวนต์นะคะเข้าโรงเป็นอีเวนต์ช่วงกุมภา14 กุมภาวันวาเลนไทน์เจอกับ Moments of Love รักแค่ไหนให้แค่นั้นได้เลย แต่ไม่ได้ฉายแค่ในโรงเป็นอีเวนต์เท่านั้นนะคะเรายังฉายบน Metaverse Moments of Love ซึ่งซื้อขายตั๋วเหมือนซื้อขายตั๋วหน้าโรงปกติ เข้าโรงนะดูได้ในมือถือของตัวเองนะคะ ก็สามารถดูได้พร้อมกันทั่วโลกค่ะ 14 กุมภาพันธ์ค่ะ
ที่ไหนอะไรไงครับผม ต้องเข้าไปดูที่ไหนครับตัว Metaverse เนี่ย
ตัว Metaverse ก็คือตัว Metaverse ของ Moments of Love เลยค่ะนะซึ่งเดี๋ยวเขาเรียกว่าหลังจากนี้นะเราจะมีการประกวดนะประกวดสร้างตึกบน Metaverse ของ Moments of Love ซึ่งตึกนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลมีอีเวนต์มีพื้นที่ต่างๆ ในการทำกิจกรรมร่วมกัน แต่เราจะประกวดสร้างตึกก่อนนะคะแล้วเราจะค่อยๆ PR ว่าจะเข้ามาในตึกของ Moments of Love ได้ยังไงนะคะเราก็จะค่อยๆ หลังจากนี้ประมาณ มกรากุมภาเนี่ยค่ะเราก็จะค่อยๆ ให้ข้อมูลข่าวสารกับคนดูเรื่อยๆ แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมคะเรายังไม่เคยมีหนังฉายบน Metaverse มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เวลากับการ PR การประชาสัมพันธ์ การที่เราจะออกไปพบปะสื่อแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันมีหนัง on Metaverse นะ แล้วการที่มีหนัง on Metaverse เนี่ยจะ on ในรูปแบบไหนอย่างไรเนี่ยมันคงใช้เวลาสั้นๆ บอกกันไม่ได้ก็อยากให้ ผู้ชมนะคะติดตาม Moments of Love แล้วก็ติดตามช่องทางว่าเฮ้ยการฉายบน Metaverse มันน่าสนใจแบบไหนก็ว่ามันล้ำสมัยนะคะว่าอวตารเป็นยังไงก็ว่าเรามาดูหนังในบน Metaverse กันก็น่าจะ ดีค่ะ